ขี่มอเตอร์ไซค์ พูดอะไรกันไม่ทัน พูดอะไรวะ
เอางี้ดีกว่าพี่เกตพี่พี่เกตอ่านคำถามแล้วพี่เกตก็ตอบเลย
อ่านคำถามเองแล้วก็ตอบเองเหรอ
ใช่
เป็นถามบ้าง
มาพี่อ่านให้
อ่าโอเค
อ่ะอ่ะพี่พี่อ่าน
ของน้องโพส เฮ้ย นะ
ที่หนึ่งถามว่า
จริงๆแล้วเสื้อตัวเนี้ยเราเคยใส่ออกรายการแล้วแต่ว่าเราชอบมากว่าจริงๆเราใส่เสื้อได้ไม่เยอะอะเนาะพี่เนาะเพราะว่าใส่ออกไปไหนคนก็จำได้ว่าตัวนี้มันใส่แล้ว แล้วเป็นนักเตะแมนยูยังไง
มัน ไม่มี จี เอฟ ซี อยู่ด้วยไง
อ๋อ เฮ้ยไปเป็นนักเตะแมนยูดิ
มันทิ้ง จี เอฟ ซี อ่าคำถามต่อไป
ต้องมีอยู่แล้ว
คำถามพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาคำตอบเนี้ยเอาไปเขียนนะต้องใส่ฮิฮิด้วยนะ
ต่อไปถ้าพี่เกรทตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าห้องพี่เกรทเป็นสนามโอโอเทฟฟอร์ดแล้วพี่เกรทจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกนี่คำถาม
กินหญ้า
เฮ้ย
กินหญ้าโอเค
กินยา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ต้องใช้จินตนาการสูงนะ
กินยา เอออ่า
ก็ คงลงไปนอนกับพื้นก่อนอย่างแรก
ลงไปนอนกับพื้น
เออลงไปนอนกับพื้นสนามก่อน
ดึงยา
ขนาดเราไปที่มาดริดเรายังนอนเล่นอยู่กับพื้นสนาม
อ่ะ
ไม่กินไม่กินเกือบเกือบกิน
เก็บ
ไม่กินเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เป็นว่าพี่เกดกินนะ
กินมีลูกหนึ่งอะ ไก่กูดอะ
เออใช่เห็นอยู่
คาปากเลยอะ
อ่าโอเคคำถามต่อไป เมื่อไหร่จะเลิกนอยเวลาแมนยูแพ้พี่เกดอ่ะ
โอ้
เลย
จริงๆไม่ได้นอยหรอก เราต้องยืนอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจ
เออ
เราก็ต้องรู้ว่า
คิดเอาไว้นะน้อง
ถามถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจแต่แบบว่ามันก็ต้องค่อยๆปรับตัวเนาะ
อืมโอเคอ่ะ
เอาเป็นว่าเลิกนอยคงคงไม่ได้นอยไม่ไม่ได้ถึงขั้นนอยแต่ว่า อยากให้ทีมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแค่นั้นเอง
อยากคิดที่ทำไมป่าไม่กลับมาแล้วเหรอป่ามาไม่ได้
ประมาณนั้น อยากอยาก
<laughs> อ่าคำถามต่อไป ตอบแล้วนะครับ ถ้าวันหนึ่งพี่เกรซแต่งงานมีลูกอยากได้ลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายและจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร เฮ้ยอ่านไม่ออกครับแคระ
อ่ะ
ครับแคระ
อ่ะ แต่งงานอ่ะ เป็นเรื่องหลังๆในชีวิต
อ่ะ
ส่วน ลูกถ้าสมมุติว่าต้องแต่งงานจริงๆมีลูกก็อยากได้ลูกชาย
อ่ะเดี๋ยวเราอยากได้ลูกชาย
โหนี่ไม่เคยไม่เคยตอบคำถามแบบนี้ที่ไหนเลยนะ
นี่นะ
อือหือ
แล้วก็ชื่อลูกอ่ะเอาไว้ก่อน
<laughs> คิดเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งคิด
เออเออเอาไว้ก่อนบอกวงเล็บว่าหาเมียก่อน
ถามอีก
หาให้ได้ก่อน
อ่า
หาให้ได้ก่อนโอเคอ่ะคำถามต่อไปอันนี้น้องนุ้ยน้องนุ้ยจำได้ถามพี่เกรท
เออ อ่าฮะ เออเออถ้ามีคนไหนแบบว่าคุ้นๆจำได้บอกบอกด้วยนะ
เอออันนี้จำได้พี่เกรทกลายเป็นน้องกู๊ดอ้าวน้องกู๊ดกลายเป็นพี่เกรทพี่เกรทจะทำยังไงต่อไปคะ
เอ้ยคำถามดี
เออถ้าพี่เกรทกลายเป็นน้องกู๊ดน้องกู๊ดกลายเป็นพี่
ก็
ใช้จินตนาการอีกแล้วอะ
โอเค
พี่เกรทจะทำยังไงต่อไปคะ
ถ้าเราเป็นน้องปูใช่ป่ะเราจะตื่นให้เช้าขึ้น เราจะไปวิ่งออกกำลังกายทุกเช้า
อันนี้คือแฉน้องใช่ปะ
เราจะไม่ขี้เกียจ
อันนี้คือแฉน้องนี่
พี่แฉน้องนะอย่างนี้เราจะไม่คำถามต่อไป ถ้าวันหนึ่งพี่เกรทเดินเดินเดินซื้อของเล่นอยู่ที่สะพานเหล็ก
อือฮึ อือฮึ
แล้วดันเจอเดวิดมอย มีอะไรที่จะเอื้อนเอ่ยหรือทำอะไรกับลุงแกมาคะ
เฮ้ยวันนี้เลยเนี่ย วันนี้เลยเนี่ย
คงไม่เอื้อนเอ่ยเพราะว่าคงจะขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูป
แล้วก็ จับมือจับมือ
จะมา
เออภาษาอังกฤษพี่ไม่เก่ง แล้วก็บอกว่า you very good แล้วล่ะ
แล้วล่ะอ ยู่มันเลยพูดแล้วล่ะ
you very good แล้วล่ะเพียงแค่ต้องใช้เวลาเราจะอยู่ข้างๆคุณ
ไอ้
เอ
โอเคอ่ะ
ยะไอ้ยะ
อ
คนดี
ถ้าพูดกันตามหลักความจริงอะนะ ไป
ไปดี
บอลอาชีพไง
หลักความจริงใช่
ไปสิ
เออใช่
เนี่ยจะทิ้งอาชีพนักแสดง ไปเป็นบอลนักบอลอาชีพ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเราก็คงต้องไปถูกไหม
อืม ไม่ไม่ต้องลิเวอร์พูลก็ได้ใกล้ๆก็ไปแล้วใช่ปะ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ไปหมดอ่ะโอเคอ่ะคำถามต่อไป ตอนนี้พี่เกรทอยากทำงานด้านที่พี่เกรทเรียนจบมาไหมคะออกแบบภายใน
คือกูมาแล้ว
interior เหรอ
อินทีเรีย
เอาจริงๆอยากทำนะ
อ่ะอยากท
อยากทำนะแต่ว่าณตอนนี้มันหลายๆอย่างที่เราเคยเคยเรียนร่ำเรียนมาก็คือคงไปหมดแล้ว ด้วยเริ่มยากแล้วล่ะ
ำอ่า
อืม
โอเค
ว่า
ถ้าแมนยูชนะแล้วยังอยากดูซีรีส์เกาหลีอีกละ
เฮ้ยเอาเอาจริงๆอ่ะเรื่องซีรีส์เกาหลีเนี่ยเราอยากดูนะ
แล้วก็มี อ่า
แต่เรารู้ว่าเราดูแล้วเราต้องติดที่เราอยากดูเพราะว่าเราอยากดูเป็น reference ในการ ในการทำงาน
อืม
แต่ว่าเรารู้ว่าถ้าเราดูอ่ะเราติดแน่ๆเราก็เลยต้อง เพราะทุกวันนี้กิจกรรมและโปรแกรมมันก็ แน่นอยู่แล้วไง
อ่า
ถ้าเอาเวลามาดูซีรีส์เกาหลีอีกนี่แบบ วรินทร์ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
วรินทร์จะติดซีรีส์
사랑해요 이전나 끄니 보니 너무요
พี่เกดเคยดูซีรีส์ซาลังเงกะโยปะ
เออ
ไม่เคยได้ดูแต่เคยได้ยินเคยได้ยินเพลง
มันคือเรื่องคือเรื่องราว
อ๋
ซีรีส์เกาหลีอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ดูแต่ที่ชอบเพลงอะนะชอบเพลงเกาหลีอยู่เพลงช่วงที่เป็น Autumn in My Heart อะ
อืม
อืม
เออเออแต่ก็ไม่เคยดูอยู่ดีแต่รู้ว่ามันดังมาก
ชอบเพลงชอบเพลง
เศร้ามากด้วย
ฟูเฮาฟูเฮา
อ่าจริงๆร้องได้แต่ว่าไม่ร้องดีกว่า
ฮะ
เสียภาพลักษณ์
เหรอ
ลองลองถูกประโยคแรกประโยคเดียว
อ๋อเราร้องไม่ถูกอยู่แล้ว เราเน้นทำนองอยู่แล้ว
อันไหนลองโชว์ทำนองดิ
อย่าเลยอย่าเลย สลับร่างกับใครก็ได้หนึ่งวันเหรอ
ใช่
เพศเดียวกันหรือคนละเพศ
เฮ้ยไม่ระบุอ่ะ
เฮ้ยเพศเดียวกันดิ คนละเพศอย่าเลยอยากสลับร่างกับเอ่อ นักฟุตบอล เอาเป็นสักประมาณ ฟานเพอร์ซี่แล้วกัน
อือหือ้
โอ รับรับ
และที่จะไปทำอะไรก็คงไม่ต้องพูดถึงนะ อะไรนะชอบส่วนไหนของร่างกายมากที่สุดเหรอ
มากที่สุดเพราะอะไรด้วย อยากรู้อยากรู้
ถ้าถามเรานะ เราชอบ จมูกแล้วกัน
คำถามต่อไป น้องเมย์น้องเมย์คนนี้เคยมาหาพี่เกด ถ้ามีโอกาสมอบความสุขให้กับตัวเองและคนรอบข้าง
อ่า
พี่เกดอยากทำอะไรมากที่สุดคะ
อะไรนะมอบมอบความสุขให้กับตัวเอง
และคนรอบข้างและคนรอบข้างพี่เกดอ่ะพี่เกดอยากทำอะไรมากที่สุดคะ ถ้ามีโอกาสมอบความเตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล
น่า น่าน่าจะทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยแล้วน่าจะทำให้ให้
คนรอบข้างมีความสุขด้วย
อ่าน่าจะทำให้คนรอบข้างมีความสุขด้วย
เตะฟุตบอลครับ
ครับผม
คำถามคำถามต่อไปวรินทร์ทำไมยังไม่มีแฟนกับเขาสักทีล่ะอยากเห็นวรินทร์ในโหมดมุ้งมิ้งมั่งอ่ะ เฮ้ย
มันจุดยืนตรงนี้มันมีแฟนยากอย่าเพิ่งมีเลย
จุดยืนมันมีแฟนยากอย่าเพิ่งมีเลย
ไม่รีบ
ไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบ
มุ้งมิ้งกับแฟนคลับไปก่อน
มุ้งมิ้งกับแฟนคลับนะ
อืม นี้ดีกว่า
ถามพี่เกดคำถามต่อไปพี่เกดอยากแสดงละครเรื่องอะไรมากที่สุดในตอนนี้
เอ่อ
ถามบท
ไม่ไม่มีเรื่องอะไรแต่ว่ามีบทที่เราอยากเล่นนะเราอยาก อยากเล่นเป็นตำรวจเหมือนพ่อ สักครั้งหนึ่งอ่ะ
อยากเล่นบทตำรวจ
เอออยากเป็นตำรวจแบบบู๊บู๊หน่อยอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ action action
ประมาณนั้น
อืม
เออมีคนมีคนบอกว่า
อ่ะ
อยากนะอยาก
อยากเห็นพี่เกดเล่นเรื่องพี่เลี้ยงว่ะ
เรื่องอะไรนะ
รู้จักว่าเรื่องพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
ของใครอ่ะ
ของโรงเรียน
นานมากเลยอ่ะพี่เลี้ยงของพี่โอว
มันเศร้าๆหน่อยปะ
แต่โคตรดราม่า
รุฒเล่น
มันจะ
หรอ
ใครเล่นดัง
เศร้า
แต่ดราม่ามาก
อ่าคำถามต่อไป
ใครเล่น
เฮียคะ
พี่โอวรุฒไง
เวลาไปไหนทำไมต้องใส่เสื้อมีฮู้ดด้วยคะ ฮ่าฮ่าแบบว่า
พี่โอวรุฒพี่หนุ่มสันติสุขเคยเล่น
กลัวผมเสียทรง เหรอคะไม่จริงๆใส่ได้
ก็ ไอ้มีฮูดนี่แหละตัวทำผมเสียทรงเลย
รุ่นนั้น
คือที่ที่ที่ใส่มีฮูดเพราะจริงๆเราชอบอยู่แล้วไงแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นการแต่งตัวที่เบาๆด้วยอะ
เออ
แล้วแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากอย่างสมมุติว่าเราไปสนามบินอะไรเงี้ยที่ชอบใส่เสื้อมีฮูดเนี่ยเพราะบางครั้งจริงๆแล้วแบบผมเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งนะแต่ว่าไปสนามบินมันเจอคนเยอะไง
อืม
มันก็ต้องแบบว่าอะไรดูดีนิดนึงแต่เป็นคนไม่ค่อยชอบใส่เสื้อเชิ้ตอะใส่ฮู้ดตัวเดียวมันก็ดูดูมีสไตล์ดี
นึกว่าเอาไว้หลบคน
เออเออเหมือนเป็นเลย
ยิ่งยิ่งยิ่งคนเห็นเลยอะอย่างนั้นอะ คือแบบว่าเราจะใส่ฮู้ดในชีวิตประจำวันเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ทำเหมือนกันแต่ด้วยเข้าสนามบินมันเป็นระยะเวลาที่แป๊บเดียวแล้วจริงๆเราก็ชอบใส่ด้วยอะแต่เราไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าใส่ไปข้างนอกเยอะอะไรเงี้ยแต่
เอาไว้หลบคน
โอเค
เสื้อมีฮู้ดโคตรเยอะเลย
อ่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสหนึ่ง
ยาวหรือดาวนะครับ
ไม่เคยเห็นสนามบินนะเสื้อตัวนี้
ยัง
ไม่เคยใส่
อยากรู้ว่าพี่เกรทขับรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรคะคาใจมานานมากค่ะแสดงว่าเกรทยังไม่เคยเจอ
เป๊ะฮะเป็นอ่าเอ่อก็บอกว่าให้มาเจอแล้วเดี๋ยวก็รู้
อ่า
<laughs>
ให้มาเจอแล้ว
ใครเป็นแรงบันดาลใจ
ใครเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เฮียสำเร็จจนถึงทุกวันนี้
อืม
เออที่เธอบอกเธอจะตอบทุกคำถามเนี่ยอ่านให้หมดเลย
จริงๆไม่ไม่ นะจริงๆไม่ไม่ได้มีใครแบบว่า เราไม่มีใครยึดเป็นแรงเป็นแรงบันดาลใจขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าชีวิตนี้มันก็เป็นชีวิตเราเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันดีเหมือนกับเหมือนกับเราอยากที่จะดูแลครอบครัวอยากที่จะทำให้พ่อแม่ภูมิใจอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้โดยส่วนตัวไม่ได้มีแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องเป็นแบบคนนั้นหรือว่าเราจะต้องเป็นแบบคนนี้เราแค่ทุกวันเนี้ยเรามีงานที่ได้รับมอบหมายเราทำให้เต็มที่ทำให้มีความสุขแล้วก็ อ่าเรียกว่าผลตอบรับอะไรหลายๆอย่างมันก็ค่อยๆตามมาตามสิ่งที่เราคิด
อืมโอเคอ่ะคำถามต่อไปมีสาระแน่เลยเนี่ย
ประมาณ อือฮึ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่เกรทอยากจะทำอะไรมากที่สุดถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไปได้อะนะหมายถึงแบบไม่ได้เป็นนักแสดงแบบทุกวันนี้อะไรเงี้ย
อร่อย อืม อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะไรอย่างงี้
เออเอออยากแบบใส่ใจเรื่องตัวเองให้มากกว่านี้อ่ะอยากที่จะมีช่วงหนึ่งในชีวิตเคยเป็นเด็กแว้นอยู่เหมือนกัน
อืม
คือเราเราแบบว่าอยากอยากจะใส่ใจตัวเองให้มากกว่านี้อยากดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยอยากอยากมีความคิดแบบนั้นนะแต่ว่ามันก็ตามอายุอะเนาะ
เกเรเปล่าตอนเด็ก
ไม่เกเรไม่เกเรโดดเรียนนี่นับครั้งได้อ่ะ
อื
นี่
ประมาณแปดพันกว่าครั้งอ่ะ
เฮ้ย
นับครั้งเล็กดีคือนับเทอมการศึกษาได้ดีกว่าประมาณนั้น
นับเป็นเทอมดีกว่าไหม
เฮ้ยล้อเล่นโดดโดดเรียนนี่นับครั้งได้จริงๆนะ
นับครั้งได้จริงๆเหรอ
เออนับได้จริงๆคือแบบ
ที่ว่าไม่ได้โดดเพื่อนชวนเราไม่ได้โดดเลย
สมมุติว่าเรียน ทั้งหมดนะโดดเรียนของเราน่าจะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะของการเรียนทั้งหมดเราเป็นคนไม่โดดเรียน
เด็กดีกันไป
ไม่นับ
แต่หลับ
ไม่นับไม่เข้าไม่นับหลับ
เด็กเอาเป็นเด็กเป็นเด็กหน้าห้องกลางห้องหลังห้อง
ถ้าหลับอ่ะ สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ เป็นเด็ก
เป็นเด็กหน้าห้องกลางห้องหลังห้อง
โรงเรียนประจำอ่ะเป็นเด็กหลังห้อง หลังๆกลางๆหน้าๆแบบ มีบ้างบางวันเวลา อยากตั้งใจเรียน แต่ก็ ตั้งใจเรียนมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
เออยังถามว่าชอบวิชาอะไรที่สุด
เออชอบวิชาอะไรที่สุดตอน
พละ
เฮ้ยตอนนั้น พี่ครับขอกระดาษชู่หน่อย ขอบคุณครับตอนนั้นอ่ะ อยากเรียนชีวะชอบชีวะวิทยา เพราะว่ามันได้วาดรูป
อืม
ถามว่าชอบวาดรูปไหมชอบสนุกดี ชอบเรียนพละ
อืมวิชา
แต่ว่าชีวะเนี่ย จะบอกว่าตอนนั้นอ่ะเราทำคะแนนได้แบบได้ดีเลยนะ แต่พอมันเริ่มยากขึ้นพอมันไม่ค่อยได้วาดรูปแล้ว ก็ช่างมัน คือแบบเหมือนเน้นความชอบส่วนตัวอะไร